เอาว่าไปเนี่ย
เอาใหม่หัวอันใหม่มันยังบ่เข้า แกะใหม่
ไปดมใกล้ๆนะครับ
มันเป็น
กลิ่นแรงมากขนาดพวกเรายังใส่แมส
มีเดียมเลยเราจะเป็นเชฟ
Cortex นี่ได้ cortex
Medium rare
Cortex
Medium
Cortex medulla Cortex medulla แล้วก็กรวยไต
ปอนปอนเอามาดูดิเอามาดูเอามาดูดิเอามาดูดิ
เอามากลางๆหน่อยลูกเออกลางๆไป
มันไหลมา
action ไปไปถ่ายให้เห็นหน้าคนมั่ง
ไม่ใครอยากกินมา
คุณครูบ้างนะสร้างภาพภาพนิ่งอ่ะ
ปอนขยับเข้าไปดิจะออกมาทำไม
ก็
เอ้า
เขาไม่ถึงขาด
ผ่าตัดไต
ผ่าตัดนี่
เฮ้ยเนี่ยมึงไปดูตรงนั้นน่ะมึงไปดูตรงนั้นดูเหมือนไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
พาเบิ้งค่ะ
เอาคุมสัตว์
เอาเลย
จัดการเลย
เอาแม่สงสัยไอ้ใสๆมันคือ
ใช่ มันคืออะไรคะแม่
เป็นถุงน้ำ
ถุงน้ำดีถุงน้ำดี
ถุงน้ำในไต
ถุงน้ำ
อ๋อ
ถุงน้ำในไต
สวยมาก
ว้าวอยากไปผ่าของคนจริงๆจัง
สุดยอดเลย
ก็จับหน่อย
ขอจับน้อย
นี่เด้ลูกกรวยไตลูกนี่เห็นไหมปลายมันจะมารวม รวมแล้วก็ลงไปอันท่อนี่ใช่ไหมจะเป็นท่อตรงนี้เขาเรียก cortex นะลูก
ผู้ใดเนี่ยคือ
ไหนนี่ส่วนนอก Medulla นี่เห็นไหมนี่ medulla
แดง
พวกนี้ก็จะเป็นกรวยไตแล้วก็รวมลงมา เนี่ยดูตามนี้เลย
ถ้าเขาเจาะอันนี้ออก
โอ้อันนี้ถุงน้ำแน่นอน
แตกเป๊ะ
อุ้ย
ถุงน้ำ
มันคือขาดเนี่ยแม่เจาะเนี่ย
ถุง
อ๋อนี่ไงแตกแล้ว
น้ำ ก็ผ่าให้ขาด
ชูจบมันไป
มันคมอยู่เท่า
อุ้ยถ่ายกูใจใหญ่ระวังปาดมือไง
ดูเพื่อนดูกูอย่างนี้เหรอค่อยปาดเลยแม่เนี่ย
ถ่ายให้เห็นหน้าแม่หน่อยเด้อแม่จะแล้วส่งรูปให้แม่ด้วย
อาถ่ายดิไปดูในไฟยังเลย
แล้ว
เอาอีกถ่ายเร็วก่อนที่มันจะ
มามันจะ action อะไรก็มาดูนี่สิ
มึงจะถ่ายจะมาดมยาย
ถ่ายเยอะยาทำไมวะ
ถ่ายยังมึงจะกั้นใจเลยเพื่อนผมดมยาทำไมวะ
ก่อนที่มันจะเป็นลม
ชี้ชี้ชี้
เอาเยอะกว่ากูจะเป็นลม
เอาเข้ากล้องมั่งนะการเรียน
Action
อันนี้ก็เป็นทราย
medulla
ถ่าย
medulla
ไปซะละ
ถ่ายเด้อ จุ๊บหน่อย ถ่ายมาจากนู่นปรินาอยู่ด้านข้างนี้ ถ่ายมาจากนู่นก็ได้
เดี๋ยวเขา
ลองแยกแยก ถ้าใครมาอยู่ทางนี้
โอ้ ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ ชัตเตอร์รัว ชัตเตอร์รัว
เงียบเงียบ
เดี๋ยวชั่วโมงหลังเอาหัวใจมา
อุ้ยนะทันมันเบน
กูลืมถ่ายคืนเลย
เราอยากดูส่วนไหนแล้วก็นี่
อู้
เนี่ยพวกเนี้ยกรวยไตนะกรวยไตอันนี้ medulla นะ medulla medulla อันนี้ cortex เห็นไหม
ไม่เป็นไรนะ
cortex
ไม่เป็นไรนะ
เสร็จแล้วมันก็ลงไปเนี่ย พวกเนี้ยเดี๋ยวเป็นกรวยนี่เห็นไหม เป็นพังผืดนี่ เหมือนเลยนะเหมือนคนเลย อันนี้ก็จะมีเส้นเลือด
แม่ครับ อันนี้ของคนมีไหมครับอัน
มีหมดแหละ
ครับ
กัน
ยิ่งถ้าใครเป็นเนื้องอกเป็นนะ
อ๋อ
ของหมูเหมือนคน
เหมือนคนเหรอ ตาหมูยังเอามาใส่ตาคนได้เลยนะ
กรวยมันอยู่ด้านในกรวยไตเนี่ยนะที่แบบ
อดิติ
เออ
กรวยน้ำมันยังมี
เจ้าอยู่หัวใส่ตา
อันนี้เราเจาะแล้วเนี่ยกรวยไต
เราสิเราตาข้างนึงอันนั้นมาแต่น้อยไงแล้วเขาก็เอาตาหมูมาเปลี่ยนให้เรา
แล้วมันเห็นป่ะ
มันกรวยแล้วมันมารวมกันรวมกันแล้วอยู่ในท่อปัสสาวะอีกทีหนึ่ง
น่าจะเห็นนะ
อันนี้เรียก cortex นะนี่
โอเค
นี่เห็นไหมที่เรากิน อันนี้ medulla นะ
อันที่เขาอันไปกินในเรือยางอะ
medulla เห็นไหมนี่นี่
ซอยเป็นเสียง
ซอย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 
medulla อันนี้เป็นกรวยไตใช่ไหมเป็นกรวยไตลองผ่าดูโครงสร้าง มันก็เป็นหนังสี่แหละ เข้าใจนะ
ทำไปหรอกไปของเรา
ไปเรียกเพื่อนมาดูไปอันไหนเรียกอะไร
อันเร็ว
ทดสอบมาทดสอบมาทดสอบ
medulla
ทดสอบว่าอะไรมันเรียกยังอะไรยังไง
อันนี้ไขมันเหรอคะ
พวกนี้กรวยไต พังผืดด้วยกรวยไต
มันคือพังผืด
กรวยไต
ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหม
เออนี่จะร่วมกัน
อ่ะอันข้างนอกเรียกอะไรก่อน
นี่
เขาปอด
เออเรียกว่าปอด
cortex
ไม่ใช่ cortex
กรวยไต
cortex อะ cortex
cortex cortex
นี่แหละกรวยเออนี่มันก็คือ
อันแดงๆอันแดงๆข้างในเรียก medulla
medulla medulla medulla medulla
medulla
มันเป็น
medulla
เอาเฮาสิเบิ่งก่อนใดมันสิสมบูรณ์ซำนี้แบบนี้นะเฮาแหกตรงนี้บ่
เออตัดออกตัวนี้ด้วยไหม
ระวังมือด้วย
ว่าตัวนี้
ระวังมือด้วยมันคมขนาด
พี่ลองยืดสุดมานะ เดี๋ยวหนูไปเถอะวะ
โอ้
ของมันก็
อย่างเนาะ
สร้างน้ำดี
นี่ระเบิดเวลาผ่าตัด
มันป่ายาก
พังผืดมันหนามากเลย
มันหนา
ผ่าตัด
ตัวมึงรู้ป่ะว่าไต
มาก
กลวยไตระเบิดนี่
อยู่ตรงไหนไตของคนรู้อยู่ตรงนี้นี่
ผ่าตัดคลอดลูกไม่ใช่ยากเนาะลูกอยากเป็นอยุบหมอแบบนี้แหละลูกเอา
ไม่ครับ
ผ่าช่องคลอดสิอ่ะเร็ว แหก
เขาบอกว่ากว่าสิแบ่งออกมาได้มันต้องแบบ
เออ
กดเอา
แสดงว่าหมอผ่าตัดนี่ต้องมือต้องแน่เนาะสมพ่อคนอายุเยอะเขาจะหยุดเป็นหมอศัลยกรรม
ต้องดี
มือไม่นิ่งนะคะมือ
อย่ามันจะสั่น
มันต้องหมอใหม่
เนี่ยลูก
โอ
เมดัลล่าแล้วมันก็ต่อมาตรงกลวยใช่ไหมเนี่ย
้ ใช่ค่ะ
กลวยไตนี่เนี่ยนี่กลวย ไตแล้ว ลงไป ลงไปรวมเป็น
อยู่ท่อนี้
นั่นแหละมันร่วมกัน เฮ้ยทำทาอื่นมันเนี่ยไปนั่นแถวนั้น มาเถอะแม่วนิดามาบอกอาจารย์ว่าอันไหนคืออะไร
เนี่ยพยาบาลก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมจะได้ทำแบบนี้ไหมคะแม่
ใช่ได้ผ่าก็ผ่าศพเขาก็เอาทีละชิ้นละชิ้นละชิ้น
หนูเห็นเขาแบบฉีดยาก็
เออ
แบบ ฉีดยาคนไข้ด้วย
เกรดหนึ่งเล่นออกมาเห็นไหม เกรดหนึ่ง นะ อ่ะดูเขาเป็นยังดอก มันติดกันเลยเด้เนาะโครงสร้างเนาะมันเป็นพังผืดนะ
ใช่ค่ะ
ก็ให้รู้ว่าอันนี้นี่อันนี้ก็สมบูรณ์อยู่ดอก
เอาตัวนี้ ตัวนี้เหรอคะแม่
กันเดียวกันหั่นล่ะ อันนี้ medulla นี่ medulla Medulla
มีด้านล่าง
มีแต่
แม่คะข้างนอกคืออะไรนะคะหนูลืม
Cortex นี่เด้ลูกนี่เด้
คอเทค
คอเทค
Cortex
คอเทค
อร่อยแท้ cortex
เมดัลล่า
เมดัลล่า
ตรงนี้เราก็เฉือนทิ้งตัวนี้มัน เหนียวเดี๋ยวเราจะกินมันบอกกล้วยไตมันหยาบ
มันหยาบ กินแบบ
แต่เขาผ่ามานี่เลยนะคะ
เออ
ถ้าผ่าเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เขาหั่นแบบนั้น อันนี้
คอเทค
มี cortex medulla
คอเทคเมดัลล่า
คอเทคเมดัลล่า
อันนี้กลวยไต
กล้วยไต
เป็นพวกนี้
กล้วยไต
กล้วยไต
ซุปนี่ซุปขาว กลวยไต
กล้วยไต
ทำไมอันนี้มันไม่เหมือนกันกับเพื่อนนะคะแม่
ไหน
สีมันจะไอ้นี่กว่า
เออก็คือเราผ่าไง เราผ่า
อ๋อ
ครึ่งไง
คอเทคเมดัลล่า
คอเทคเมดัลล่ากล้วยไต
กลวยไตกัน
อันนี้น้ำน้ำ
ก็นี่แหละ ไม่ก็เป็นกลวยไต
กล้วยไต
อ๋อกล้วยไต
นั่นแหละที่มันมีน้ำอยู่ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
เราก็เจาะออก
เจาะนะคะแม่
แต่ว่าก็จะ
แล้ว เจาะออก
เอาละดีมาปรุง
ไป
น้ำก็คือเป็นเยี่ยวมันนั่นแหละ
ปากวากิววะเนี่ย
แม่คะ แม่คะเตรียมหม้อค่ะ
ฮะ
เอาละดีมา
เตรียมหม้อ
เอาไปต้มเตี๋ย
เจาะเลยแม่คะ แล้วก็เอาไปปิ้ง
ได้
เอาไปปิ้งอร่อย
กล้ากิน ตายแบบนี้แหละ ครูถืก ผอ. ด่าแบบนี้แท้ เดี๋ยว ม.4 เรียนอะไร ไหนคุณครูโก้อยู่ไหน ฮะ มาทำไม เอา ก็ขอบใจพาเลยนะ เป็นแรงบันดาลใจ อยากเรียนได้มากเลย แรงบันดาลใจกลัวที่สุดเลยมาที่เป็นวนิดาเกรด 1 เด้อ มาเข้ามาเนี่ย
หนูหลบบ่ได้แม่ หนูย้าน
เดี๋ยว เห็น
ไป ไปอยู่หลาย ไปอยู่หลายหม่องเนาะ